โอเคไปนะ Assalamualaikum. The leader. This.
Please stand up.
Ah.
Good morning, teacher.
Ah, good morning, everyone. What day is today?
Today is Saturday.
No, Friday.
Friday. Friday.
Good, Friday. What day is today?
Today is Friday.
Today is Friday. Okay, good. Sit down.
Thank you, teacher.
Ah, welcome everyone to English class. This is English class, and today is the first class. อ่าวันนี้เป็นวันแรกนะของการเรียน Today, uh, I have activities let you all of you join together. ครูมีกิจกรรมให้พวกเราร่วมสนุกนะ กิจกรรมนี้นะมีชื่อว่านะ The name of this activity is Name and Action Game. อ่า Name and Action. Name คือ name คืออะไรฮะ Name คืออะไรใครรู้บ้าง Name อ่า name คือชื่ออ่า name ก็คือชื่อ ง่ายๆก็คือให้บอกชื่อเรานั่นเอง แต่ให้เพิ่ม action เข้าไป action คืออะไรอ่า action ท่าทางเพิ่มท่าทางเข้าไปอ่าก็คือหลังจากที่เราบอกชื่อ ให้แต่ละคนบอกอ่าแสดงท่าทางนะ you you act อ่า act your action นะ What do you want to act นะ But everyone is different นะ Everyone is different แต่ละคนเนี่ยจะต้อง different คือแตกแตกต่างกันอ่าดังนั้นใครคนแรกจะได้เปรียบนะคนถัดไปเนี่ยก็ต้องคิดให้มันต่างจากเพื่อนแล้วนะอ่ะแต่ว่าท่าของเราเนี่ยต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ เสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะอ่าเช่น เช่นท่านี้เรา
นี่ท่านี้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 
จึงจึงอย่างนี้อ่ะจึงจึงอ่ะอันนี้อ่าหรือหรือแล้วแต่ท่าแต่ว่าต้องมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่าแต่งให้เป็น
นี่นี่นี่
อ่ามีให้มีเอฟเฟกต์ของเรานะอ่ะทดสอบทดสอบนะทดสอบ
What do you mean? My name is
ชาริฟีก่อนอ่ะชาริฟี stand up อันนี้ทดสอบก่อนนะ
เป็นหน่อย
อ่ะชาริฟีบอกชื่อตัวเองก็คือ my name is อ่าอ่ะ
My name is Tanya lah, tanya.
ไม่ไม่ต้องคือไม่ต้องเราเราแนะนำตัวเองเลยนะ my name
My my name is Sarifi Bene.
อ่าโอเคถ้า
นี่
อ่าพร้อมพร้อมเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์อะไร
เอฟนี่
เอฟเฟกก็คือเสียงเสียง
Benar.
ท่าก่อนเมื่อกี้ชาริฟีจะเอาท่าไหนเมื่อกี้
Ni.
อ่าท่านี้อ่าเอฟเฟกคือเอฟเฟกจะจะจะมีเสียงอะไรแบบนี้
Ha. Bye.
เสียง bye นะ
Ha.
อ่า bye อ่า
Bye. Bye bye.
แล้วก็หลังจากที่ชาริฟีแนะนำตัวเองนะ my name is my name is Sharifi ทุกคนก็ต้องเอามือชี้ไปที่ชาริฟีพร้อมกับพูดว่า
Sarifi.
this
This is
is Sharifi
Sarifi.
แล้วก็ทำท่าของชาริฟีคือ
Bye.
bye อ่า
Bye.
ต่อไปคนที่สองนะฟามีฟามี stand up
Stand up.
อ่าฟามี stand up ฟามีบอกว่า my name is
My name is
ฟามี
Fahmi.
อ่าฟามีท่าท่าอะไรคิดหนึ่งท่า
Bena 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 bena. Ni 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 ni.
อ่าฮะฮะอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
Ini ini ini. Thank you.
อ่าพอแล้วอ่าตัวอย่างคนอื่นๆคนอื่นอ่ะสมัยยาอ่ะระดับระดับอืม
My name is Sumaya.
อืม
จริงจริง
อ่าจริงจริงท่านี้นะแล้วทุกคนก็ต้องเริ่มตั้งแต่คนแรก
My name is Sumaya.
อ่าเดี๋ยวนะนะทบทวนก่อนดีกว่าครูครูเปลี่ยนนาฬิกาทบทวนท่าของสุมยาจริงจริงอ่าทบทวนนะทุกคนทุกคนทุกคน everyone everyone นะอ่าทบทวนท่าของสุมยาจึงจึงอ่าแล้วก็ค่อยมาเริ่มที่ชาริฟีชี้ this is
This is Sumaya.
ซัดเอ เริ่มที่ชาริฟีเอาไหม one two three
This is Sarifi.
อ่าท่าไหนบายบายอ่าแล้วก็ this
This is Sumaya.
จึงจึงอ่าได้ไหมพอคนที่สามอ่ะต่อสมมติคนที่สามสมมติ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 คนที่สามอ่าเราเซไหมอ่าเราเข้าใจหรือยังเข้าใจแล้วนะอ่าถ้าเข้าใจแล้ว everyone stand up everyone stand up อ่า stand up stand up
จับให้หมดเลยเฮ้ย
อ่าออกออกจากเก้าอี้อ่าฝั่งนี้สองคนนี้มายืนฝั่งนี้หน่อยมายืนฝั่งนี้หน่อยอ่ายืนข้างๆหน่อยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันบังนี่เอ๊ะอ่าโอเคอ่าจะวนมาอย่างนี้นะจะวนมานะอ่ะทุกคนต้องจำท่าของเองอ่าสมัยยาอ่าอ่าโอเคนุเอาละนะ ครูให้เวลาคิดท่าเมื่อกี้ครูให้เวลาแล้วเมื่อกี้ระหว่างที่สาธิตนะตอนนี้หมดเวลาคิดแล้วทุกคนต้องมีท่าของตัวเองแล้ว นะแต่ถ้าท่าที่เราคิดซ้ำกับเพื่อนเราต้องเปลี่ยนท่าทันทีนะอ่าเมื่อกี้ครูเริ่มฝั่งนี้ ต่อจากนี้ครูจะเริ่มฝั่งนี้แล้วอ่าได้ได้เริ่มฝั่งนี้ มาอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อ่าอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อ่าฝั่งนี้ปฏิเสธฝั่งนี้รับดังนั้นครูให้ฝั่งที่รับแล้วกัน นะคนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องคิด ยากกว่าเพื่อนเพราะว่าคนอื่นคิด เกือบหมดแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ครูให้สิทธิ์แล้วไม่ไม่ไม่รับสิทธิ์นั้นอาสมยานั่งฝั่งนี้หน่อย ยืนฝั่งนี้หน่อยโอเค อ่า ready จะเปลี่ยนหรือว่าจะเอาท่าเมื่อกี้ก็ได้นะของชาลิฟีอ่ะ
Yes.
เริ่มเลย start
My name is Sarifi Bune.
อ่า
Bye.
อ่าโอเค this
Is Sarifi Bune. Bye.
อ่ามีคนทำไม่ถูกนี่อ่ะตั้งใจตั้งสติอ่ะคนที่สอง
Mami.
ป้ามีโอ้ไม่ไม่ไม่ทำเพื่อน ช่วยเพื่อนหน่อยนะเพื่อนอาจจะอันนั้นหน่อยอ่ะ my name is
My name is Fahmi Fahmi Ruba.
ปา อ่าปามีโรโบอ่ะถ้า
Bye.
มาบ้าได้ไหม ไม่ได้แล้วบอกกติกาแล้วเมื่อกี้ซ้ำท่าอื่น
Wah, จริงจริงitu
อะไร
dah.
เย้มันมีของฉันแล้ว
อ่าสุมยาให้ท่านั้น
Tak say tengok.
อ่า ต้องเร็วนะนี่มันมันค้างอยู่ตรงเนี้ยต้องเร็ว
Oh ya, atau apa? Oh ya, atau ni จริงจริง itu lah.
อ่า
จริงจริง
อ่าจะเอาท่าของสมยาเมื่อกี้ อ่ะทำจึงจึง
จริงจริง
ยกมือสูงสูง
Hmm, nah.
จุงจึง
Buat ni จึงจึง
อ่าทุกคน จึง
จึงจึง
อ่าแล้วก็มาเริ่มที่ชาริฟีใหม่อ่า this this
This
is
is Sarifi.
ชาริฟี bye
Bye.
อ่า this this is ฟา
Is Fahmi
มี จึงจึงอ่าเอาชื่ออย่างเดียวก็ได้เอาชื่ออย่างเดียวก็ได้อ่ะ
Bene จึง ไอ้ Bene bodoh.
มัน
Lah apa sana?
อ่ะมัน my name เอ๊ะ listen to your friend.
My name My name Iman.
My name is อืม
My name is Iman.
อ่า หนึ่งท่า
Di
ต้องฝึกฝึกคิดให้ไวนะ
Lama lah.
Hello. Hello แล้ว
ฮะ
Hello.
L อ่าได้ท่าไหน hello
Hello.
bye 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 hello อย่างนี้แล้วกัน hello
Hello.
hello อ่านี่ไอ้มันต่างจากชาริฟี bye bye นี่ bye bye hello อันนี้
Hello.
hello อ่า อ่าทำทำตามเพื่อนอ่ะ hello
Hello.
hello อ่าเริ่มเริ่มคนแรกอ่า
Hello.
this
This is
ยืนยืน Bye. อ่ะยืนดีๆ This
This is Fahmi.
จึงจึงอ่ะ
จึงจึง This is Iman. Hello.
Hello อ่ะต่อไปต่อต่อ My
My name is Sumaya. La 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 la.
อ่าโอเคแล้ว
La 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 la.
อ่าโอเคอ่ะ this
This is Sharifi.
Sharifi Bye อ่ะ this
This is Fahmi.
จึงจึงอ่ะ
จึงจึง This is Iman.
Hello อ่ะ
This is Sumaya. La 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 la.
ลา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 อ่าเริ่มจำไม่ได้แล้วนี่สี่คนเองนะอ่าโอเคคนที่ห้า
This is so.
อ่า my name is
My name is Soforia. Yeah, yeah.
เย่เย่ทำท่าใหม่เอาใหม่ใหม่
My name is Soforia. Yeah, yeah.
อ่าชวนเพื่อนเย่เย่อ่ะ this
This is Sharifi. Bye.
อ่ะ
This is Fahmi.
จึงจึงอ่ะ
This is Iman. Hello.
อ่ะ
This is Sumaya.
ลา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 อ่ะ
This is Sophia.
เย่เย่เย่อ่ะอนุมาขยับมาใกล้ขยับมา
Yeah, yeah. Wait, no, is no.
ขยับทุกคนขยับมาใกล้ๆ หน่อย
Gapa kru kru gapa kru.
My name is
My name is Nur Hafiz. Oh,
อ่า
Me. Eh,
อ่า
balik rumah.
อ่ามา
My name is Nur Hafizah.
อ่า
Love, love.
อ่า love love together love love อ่ะ
Duduk.
one two three
This is Sharifi. Bye.
อ่ะ
This is Fahmi.
ยืนดี
Thank you.
อ่ะ
This is Iman. Hello.
อ่ะ
This is Sumaya.
อ่ะ
This is Sophia.
เย่เย่
This is Nur Hafizah.
love love ท่าไหนนะเมื่อกี้
Kita buat
love love อ่ะต่อไป
Tak ingat. Kru kita beda satu.
อ่าไม่ได้เพื่อนก่อนไงบอกแล้วเมื่อกี้ฮะ My name is อ่ะเร็ว
Oh, kru tak tahu.
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าเยอะเลย My name is ยังด่วนยังด่วน
Oh.
อย่าให้ค้างอย่าให้ค้างอืมอ่าเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยคิดเนี่ยอ่า
No.
อ่า
Oh.
อ่า
My name is
อ่า My name is
My name is
ขยับมาให้หน้าหน่อยขยับข้างหน้าหน่อยขยับมาหน่อยครับอ่าโอเคอ่ะ
My name is Aina.
อ่า one two three อ่ะ
This is Sarifi.
Bye. อ่ะ
This is Fahmi.
จึงจึงอ่ะ
This is Iman.
Hello. อ่ะ
This is Sumaya.
Hello hello. อ่ะ
This is Sophia.
เย่เย่อ่ะ
This is Nur Hafizah.
Love love อ่ะ
This is Aina.
เมียวเมียวอ่ะโอเคอ่ะ It's your turn Nabila.
This is
My name. Again, again.
Is Nabila.
My name.
Thank you.
ฮะ Again, again. เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่ได้ยินนะ Again, again. My name. My name is ดังๆอืมแล้วก็ท่านี้ใช่ไหมเมื่อกี้อ่าอ่าเอาใหม่ดังๆโอ้
Is Nabila. Thank you.
ฮะ Thank you ท่านี้แต่ว่า thank you ใช่ไหมใช่ไหมอ่าเพื่อนต้องจำให้ได้นะอ่า thank you อ่าท่านี้ใช่ไหมถูกไหมอ่า thank you อ่า together thank you อ่า this
This is Sharifi. Bye. This is Fahmi.จึงจึง
จึงอ่ะ
This is Iman. Hello.
Hello อ่ะ
This is Sumaya.
La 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 la. อ่ะ
This is Aburia.
Yeah, yeah.
This is Nur Hafiza. Love,
Love, love.
This is Aina. Meow, meow.
Ah.
This is Nabila. Thank you.
Thank you ท่านี้อ่ะโอเคอ่ะจอ
Oh no.
อ่ะ My name.
My name is Siti Aisyah.
อ่ะอ่ะตา
Yes, yes.
Yes นี่ฮะ Yes, yes อ่ะ together
Yes, yes.
อ่ะ
This is Sarifi. Bye.
อ่ะ
This is Fahmi.
จึงจึงอ่ะ
This is Iman. Hello.
อ่ะ
This is Sumaya. La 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 la.
อ่ะ
This is Safuria.
Yeah, yeah.
This is Nur Hafiza. Love, love. This is Aina. Meow, meow. This is Nabila. Thank you. This is Siti Aisyah.
Yes, yes.
Yes, yes, yes ใช่ไหมอ่าโอเคสุดท้าย My name is
My name is Afini.
อ่า
ถูไม่ตรงไม่ตรงพี่ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรที่เพื่อนทำท่าไม่ตรงทีอ่ะ
ตึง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 
อ่าอ่า together
ตึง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 
ตึง อ่าโอเคเริ่มแต่คนแรกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อยคนแรกเดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อยขยับมาทางนี้หน่อย
เฮ้หัวใจเรียกว่าเรียกว่าหัวใจนี่
มายืนมาอยู่ข้างหน้ากระดานหน่อยยืนข้างหน้ากัน
เรียกว่าหัวใจนี่
เดี๋ยวจะเริ่มแต่คนแรกไปยันคนสุดท้าย
ไอ้น่ะเรียกว่าหัวใจตึงครูเลย
เรียงเรียงเรียงใหม่เรียงใหม่อ่ะใจฟรีใจฟรีอยู่ฝั่งนู้นใจฟรีอยู่นู้นอ่าฟามี
เรียกว่าหัวใจนี่ตอนเรียกว่าเบะตึง เรียกว่าหัวใจเนี่ยโห tahu dah.
อ่าเรียงเรียง อ่ามาคนที่สามอ่ามามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอ้น่ะเรียกว่าหัวใจตึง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 
ขยับขยับมาขยับมา
แอะดูฮะ
อ่ามามาอ่าโอเคอ่ะมา
ฉันคนสุดท้ายไปเร็ว
อ่ะขยับมาขยับมา
เฮ้คุณนาวินุหลูล่ะ
อ่ะกระจายหน่อยกระจายหน่อย
นี่
อ่ะไปไปอ่ะโอเคอ่ะเรียงไหมแต่หนึ่งเมื่อกี้นะจำได้ไหม
จำได
ได้ไหม้ อ่ะชี้นะชี้นี่นะ
This is
สลับที่กันสองคนนั้นสลับที่กันเร็วอ่ะ one two three
This is Saripi.
three five อ่ะ
Bye. This is Fahmi. จึงจึง
ถึงถึงอ่ะ
This is Iman.
ฮัลโหล
Hello.
อ่ะ
This is Sumaya. La
ลา
la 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 la.
ลาลา ลาอ่ะ
This is Nur Hafiza. Love love.
เริ่ม
Hey.
จำไม่ได้เลยเย่เย่อ่ะต่อ
Yes. This is Nur Hafiza. Love, love.
love love อ่ะ
This is Aina. Meow, meow.
อ่ะ
This is Nabila. Thank you.
อ่ะ
This is Siti Aisha. Yes, yes. This is Afini.
This is อ่าโอเคปรบมือครับ Big hand all of you. โอเคอ่า sit down แสดงว่าเราจำจำได้นะจำท่าทางของเพื่อนได้นะเกมนี้นะก็จะฝึกในเรื่องของการจำด้วยนะความจำของเรานะ